เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน เพราะพี่จนต้อยต่ำถูกประนามยามหมิ่น ว่าศักดิ์ศรีเพียงกาซ้ำมีค่าเพียงดิน มิวาย
ล้มบ้างก็ได้ แพ้บ้างก็ได้ ร้องไห้บ้างก็ได้ ชีวิตคนเราไม่จำเป็นต้องได้ทุกอย่างที่เราต้องการ เกิดมาเป็นคนเราต้องอดทนให้เป็นนะคะ อดต่อสิ่งที่ชอบให้ได้ และทนต่อสิ่งที่ไม่ชอบให้ได้ ลองหัวเราะให้กับความล้มเหลวของตัวเองดูบ้าง ทุกอย่างมันก็จะเบาบางลง ชีวิตก็จะได้มีภูมิคุ้ม